อากาศไม่ดีเลยจ้ะทุกคนช่วงนี้ดูจ้ะรถอุบัติเหตุไหลอยู่ข้างทางเพียบ ไอ้ที่เห็นมาถ่ายไม่ทันก็มีเยอะนะจ๊ะทุกคน จ้ะรถที่เห็นหงายท้องอยู่น่าจะเป็นตั้งแต่ช่วงอาทิตย์ที่แล้วช่วง snow ตกอะจ้ะ แต่เขายังไม่เก็บไปแล้วไอ้ร่องรอยที่เห็นน่าจะเยอะมากเลย จ้ะสวัสดีจ้ะทุกคนวันนี้พามาเที่ยวจ้ะพามาเที่ยวไอโอวาซิตี้อันนี้อยู่ลานจอดรถจะเห็นไหมรถเพียบเลย จ้ะมาจอดด้านนอกเป็น outdoor นะจ๊ะรอลูกสาวลูกสาวเขานัดเพื่อนที่ว่า จะเป็น roommate ที่จะอยู่ด้วยกันนะจ๊ะมาดูอพาร์ตเมนต์ที่เขาจะเช่าอยู่ด้วยกัน ช่วงกลางๆปีนี่จ้ะเขาก็จะย้ายมาอยู่นี้เลยจ้ะทุกคนแต่ลูกสาวเขาก็โตแล้วก็ไปปล่อยเขาไปเธอจะนั่งรออยู่รถนี่แหละจ้ะทุกคน จะอากาศวันนี้มืดมัวมากเลยจ้ะทุกคนเหมือนเป็นหมอกอ่ะหมอกหนาตึ๊บเลยจะขับรถมาเนี่ยโอ้โห หมอกหนาแล้วก็ข้างๆทางอะจ้ะจะเห็นรถที่ว่าช่วงที่ snow ตกเจอ snow ตกเมื่ออาทิตย์ก่อนนะจ๊ะรถอุบัติเหตุแบบจอดถลายอยู่ข้างทางเพียบเลยขับมานี่เจอหลายคันเลยจะเป็นสิบสิบคันแล้วมั้ง โอ้10กว่าคันน่าจะได้บางครั้งก็สองคันสามคันเห็นจอดกองกองกันไว้อยู่เลยจ้ะ ยังไม่มีคนมาเอาออกจากถนนน่ะ ขับมานี่ผ่านหลายคันเลย ช่วง snow ตกอันตรายจริงๆทุกคนขับรถอ่ะมันลื่นมันอะไรเงี้ยจ้ะทุกคน เนี่ยเหมือนมือสั่นเลย <laughs> ถือไม้เซลฟี่อ่ะจ้ะทุกคนมือสั่นดิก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  โอ้ สั่นหิวข้าวปะเนี่ย จะมาอย่างคลิปก่อนนะจ๊ะคุยเรื่องลูกสาวที่ว่าให้เขาเรียนแบบประหยัดเงินอะไรแบบ สำหรับคนงบน้อยงบประมาณน้อยจ้ะก็มีคนมาคอมเมนต์บอกว่าเออเขามี เงินทุนให้กู้เรียนเยอะแยะทำไมไม่ลองไปหาศึกษาดูว่า เออเขา กู้กันแบบไหนอะไรแบบไหนเงี้ยจ้ะเพราะว่าเขาบอกลูกเขาก็ใช้วิธีนี้อะไรเงี้ยก็แต่ก็ขอบคุณเขาแหละแต่ที่มาแนะนำเพราะว่า ก็เคยคิดเหมือนกันแหละจ้ะว่าถ้าไม่มีเงินลูกสาวอยากเรียนจริงๆก็อาจจะ ไปหากู้เงินเขาอันนี้ มาคุยกันกับลุงป๊อปแล้วจ้ะลุงป๊อปแกก็บอกว่าไม่ต้องไปกู้เขาก็ได้แกก็พอมีเงินให้เรียนอยู่จ้ะทุกคนแต่ว่าแกก็บอก แกก็บอกแบบยังไงล่ะแบบ ให้เอาเงินแกมาเรียนก่อนแต่ว่าอยากคืนแกอะไรเงี้ยเรียนจบค่อยเอาไปคืนแกก็ได้หรือว่า แกก็ถามน้อยแล้วว่าเราจะเอายังไงเราจะช่วยลูกอะไรแบบไหนแกก็บอกว่า ให้ตัดสินใจให้น้อยจะตัดสินใจอะไรเงี้ยแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวส่งเขาไปเรียนให้จบก่อนเดี๋ยวเขาเรียนจบขอให้เขาคืนแค่ครึ่งหนึ่งคือจะช่วยลูกสาวครึ่งหนึ่งแล้วอีกหลังจากนั้นน่ะ เรียนจบแล้วมาคืนก็ได้อะไรประมาณนั้นแต่ก็ไม่ได้กำหนดกฎเกณฑ์อะไรหรอกจริงๆตั้งแต่สมัยลูกสาวจบม.6 อาจจะทุกคนก็คิดหาวิธีแล้วจ้ะว่ามันมีวิธีเรียนแบบไหนมั่งที่จะไม่ต้องใช้เงินเยอะอะไรเงี้ยเพราะว่า ก็มีหลายคนเขาก็ทำคลิปแนะนำว่าเรียนแบบที่ลูกสาวเรียนนะจ๊ะเรียน2 ปีที่ community เขาเรียน จ้ะแล้วหลังจากนั้นก็มาเรียนที่มหาวิทยาลัยใหญ่มันก็จะช่วย save เงินได้ดีอะไรก็เลยเลือกวิธีนั้นด้วยเลยจ้ะทุกคนเพราะว่า คือถ้าเราเรียนอยู่ในวิทยาลัยที่ใกล้บ้านเราก็ประหยัดค่าใช้จ่ายได้เยอะไม่ต้องเสียค่าเช่าห้องค่าอะไรเงี้ยค่าเทอมก็ถูกกว่าเนาะแล้ว มาอยู่อย่างเงี้ยแล้วมันจะใช้เงินเยอะไงทุกคนค่าเนี่ยค่าหอก็ต้อง มาเช่าหอเขาอยู่ค่านู่นค่านี่อีกเมื่อมันก็จะเยอะ
ลูกสาวกลับมาแล้วเปียกฝนตกกันจะทุกคนนั่งไปนั่งมาฝน
หนูเดินเยอะมากเลยนะรู้ไหมเมื่อกี้
รอเดินเยอะมากเลย ดีออกกำลังกายจะได้ผอมๆลูก
พอดีหนูอยู่เนี่ยหนูผอม
เป็นยังไงเพื่อนหนูน่ารักไหม
เขานิสัยดีดูก็รู้แล้วไม่เหมือนใครบางคน
เหรอ เหมือนไม่เหมือนแม่ใช่ไหม
อืม
บ่นเขาเยอะเมื่อเช้าเขาเลยบ่นเขาทะเลาะกันมานั่งขับรถจะทะเลาะกันไม่มาทำไมมาเพราะว่าบ่นแต่หนูรองเท้าก็ไม่ซักสกปรก
ซักไปก็เท่านั้นเดินมีแต่หิมะโดนจุ่มหิมะไปไม่รู้กี่รอบแล้วเนี่ย
บ่นลูกสาวรองเท้ามันเปื้อนหิมะไงซักมั่งลูกเอ้ยอายเขาบอกงี้ เขาก็บ่นแม่มาทำไมเนี่ยมาก็มาบ่นหนูเนี่ยอ๋อก็ต้องบ่นต้องสอนกันแหละมีลูกไปตามใจไม่ได้ทุกคนรู้ไหมถ้าคนไม่มีแม่คอยด่าคอยเตือนน่ะมันจะไม่ดีมันต้องมีจิกมีบ่นมีด่าอะไรอย่างเงี้ย <laughs> คนถึงจะได้ดีใช่ไหมลูก เป็นไงแต่ที่ตัดสินใจ
สรุป สรุปหนูจะเอาที่อันนี้
เอา ที่ไหนอ่ะโชว์ เดี๋ยวเขาจะโชว์แล้วจ้ะ
แต่อันนี้มันเป็นใบที่เขาให้มาเฉย
เหรอ
1 1 1 1 1 1,001
1,100
ก็คนละ558
มีที่จอดรถหรือเปล่าไหม
มันมีอยู่ข้างหลังตรงนี้แต่ว่าถ้าจะเอาที่จอดรถต้องจ่าย895ต่อปีหนูว่าหนูกะจะจ่ายอยู่นะตกมันต่อปีก็ตก เดือนละ
เดี๋ยวแม่จ่ายให้ลูกแม่กลัวหนูไปถอยรถตาม <laughs> เดี๋ยวแม่จ่ายให้เองต่อเบียร์
859 หาร 12เดือนละ71
โอ้โอเคไปเดี๋ยวแม่จ่ายให้
จ่ายใช่ไหมโอเค ดี ก็หนูไปกี่นาที
โอเคแล้วใช่ไหมว่าจะเอาที่ไหน
54 นาที
บอกเขาหรือยังว่า
บอกแล้วหนูคุยกับเขาแล้วว่า
บอก ว่าจะมาตอนไหนอะไรยังไง
ตอน มันต้องไอ้นี่ก่อน มันต้องเซ็นสัญญาก่อน
เซ็นแล้วก็ให้จ่ายเลยหรือเปล่า
ถึงจะ มันต้องจ่าย security deposit อะเข้าใจปะว่าแบบรู้จักไหม
คืออะไร
มันอารมณ์เป็นแบบ
มัดจำ
พวกภาษา เออ ภาษาก็คือมัดจำต้องจ่ายก่อน
แต่ว่าไม่ต้อง
แต่ว่าไอ้ที่มันจะแบบ เช่าอะเริ่มแบบจ่ายค่าเช่าแต่ละเดือนอะมันจะไม่เริ่มจนกว่า July 31วันที่ July 31เออ
เออ
ก็คือช่วงนั้นแหละแต่ว่าเราต้องจ่ายเข้าใจปะค่ามัดจำก่อนว่าเราจะเอา
หนู เออ เออ
อืม
อืม มันต้องเป็นอย่างนี้ใช่ไหมกฎเกณฑ์เขา
อืมมันเป็นอย่างเงี้ยแหละ
ค่ะมาจำเท่าไหร่
ก็เนี่ย security deposit มันจะเท่ากับค่าเช่าเลย แค่จ่ายไว้ก่อนเนี่ย 1,100
อ่ะ อ่ะ อ่า
ทีนี้ถ้าสมมุติพอเราย้ายออก แบบพอเราแบบไม่อยู่แล้วเขาก็จะเอา
อ่า เขาเรียกค่ามัดจำลูกว่าเป็นภาษาบ้านเฮานะ
แว่นหัก
ไปกูดวิวหิวไปหาซื้ออะไรกินแล้วก็ไปกูดวิว
แว่นหักกับแม่
เอ้าจะมาแวะกูดวิวก็ไม่ได้อะไรจะทุกคนฝนตกด้วยกลับบ้านดีกว่าจริงๆเขามีสองที่จากกูดวิว แต่ไม่เอากลับบ้านดีกว่า บรรยากาศดูทุกคนเมื่อเช้ามันเป็นหมอกนี่ตอนนี้เป็นฝน อึมครึมเลยจ้ะแต่พอฝนตกแล้วหมอกก็จางออกไป
หมอกจางๆและควัน
หมอกเขาดิร้องเพลงดิหมอกจางๆและควันแต่ทุกคนตอนแรกอ่ะมีแผนจะช้อปปิ้งกันอะไรกันเอาเข้าจริงฝนตก
ไม่เอา
แล้วไปแวะกูดวิวที่นั่นก็ไม่มีอะไรก็เลยกลับบ้านดีกว่า ตอนนี้ก็3 โมง 3 โมงกว่าแล้วมากันจนจะเที่ยงเพราะลูกสาวเขาต้องมีเรียนตอนเช้า